หลาย ๆ ท่านนะครับตั้งเป้าหมายการเงินไม่ถูกต้องอยากให้ทุกคนนะครับตั้งเป้าหมายการเงินของตัวเองนะครับที่เป็นเป้าหมายการเงินที่ตัวเองอยากได้จริง ๆ ขึ้นมานะครับว่าเป้าหมายของเราคืออะไรกันแน่คนเรามีความฝันครับผมเชื่อทุกคนมีความฝันทุกคนมีสิ่งที่เราอยากได้นะครับแต่สิ่งที่เราทำนะครับก็คือเราต้องแปลงความฝันนั้นๆนะครับ เป็นเป้าหมายชีวิตให้ได้ครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยมาเป็นเป้าหมายทางด้านการเงินนะครับเวลาที่เราจะตั้งเป้าหมายการเงินที่ดีได้เนี่ยครับมันก็จะมีหลักการหนึ่งครับที่ชื่อว่า SMART S คือ specific ชัดเจน M คือ measurable นะครับวัดผลได้ A คือ achievable ทำสำเร็จได้นะครับ R คือ realistic ก็คือเป็นไปได้นะครับ T คือ time bound นะครับหรือว่ามีกรอบเวลาชัดเจนหรือว่ามี deadline นั่นเองครับทุกคนดังนั้นคำแนะนำผมเลยสำหรับใครที่อยากตั้งเป้าหมายการเงินนะครับลองถามตัวเองจริงๆครับว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไรอะไรคือเป้าหมายที่ดี อะไรคือเป้าหมายที่มันทนแดดทนฝนไม่มีไม่ได้ พอเรารู้แล้วว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรเราต้องการอะไรจริงๆนะครับและเรามาเปลี่ยนเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายการเงินแบบ SMART และเพื่อให้เกิด action plan ที่ดีได้เลยครับ